แท็กซี่พาแดกนะครับ วันนี้จะพามาแดกข้าวมันไก่ที่อร่อย ในย่านตลาดสี่มุมเมืองครับ ร้านนี้ขายมานานแล้วครับ ชื่อร้านจุ๋มจิ๋มข้าวมันไก่นะครับ เปิดขายตั้งแต่ 7 โมงครับ 4 โมงเย็นหมดแล้วนะครับ ดูนี่นะครับ ไก่เพียบ ร้านนี้อร่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไก่นุ่มนะครับ อร่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของที่เราสั่งไว้นะครับ นี่นะครับข้าวมันไก่ที่เราสั่งไว้จานละ 40 บาทนะครับ ผมชิมแล้วอร่อยครับ แต่ร้านนี้ขายไม่นานแล้วครับ อร่อยครับ ไก่นุ่มครับ ดูได้ใน YouTube ค้นหาบิมบุญเหลือกล้วยทอง TikTok ได้นะครับ แท็กซี่พาแดก 087 714 8898 จอดปุ๊บ กินปั๊บ ไปปิ๊ดซีดซีดอร่อยอร่อยขอบคุณครับ